สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาการงานอาชีพนะคะ จากครั้งที่แล้วที่เราได้เรียนเกี่ยวกับอาชีพข้าราชการไปแล้ว ซึ่งประกอบไปด้วยหลายประเภทและหลายอาชีพมากๆเลยใช่ไหม ไม่รู้ว่านักเรียนจำได้กี่อาชีพนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียน เกี่ยวกับอาชีพรัฐวิสาหกิจหรือรัฐวิสาหกิจนั่นเอง อ่ารัฐวิสาหกิจนะคะ คือองค์การหรือบริษัท หรือหน่วยงานของรัฐ หรือรัฐเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะคะ รัฐวิสาหกิจเป็นหน่วยงานที่ดำเนินกิจการเพื่อแสวงหาผลกำไร เช่นเดียวกับองค์กร ธุรกิจเอกชน ซึ่งบางรัฐวิสาหกิจนะคะ ก็จะเป็นธุรกิจผูกขาด ซึ่งหมายถึงรัฐดำเนินการได้แต่เพียงผู้เดียว ห้ามเอกชนดำเนินการ เช่นสลากกินแบ่งเป็นต้นค่ะ จุดมุ่งหมายของการจัดตั้งรัฐวิสาหกิจนั้นนะคะ นอกเหนือจากผลกำไรแล้ว บางรัฐวิสาหกิจ ถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นระบบสาธารณูปโภคให้กับประชาชน เพื่อความมั่นคงด้านพลังงาน หรือบางครั้ง เพราะไม่มีเอกชนที่มีความสามารถเพียงพอที่จะดำเนินกิจการประเภทนั้นๆ เพราะอาจจะใช้ต้นทุนที่สูงแล้วก็อาจจะทำให้ขาดทุนได้นะคะ ค่ะต่อไปเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนชม วิดีโอนะคะ ตั้งใจดูด้วยนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปวิดีโอครูมีคำถามด้วยค่ะ
รัฐวิสาหกิจ หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่ารัฐพาณิชย์ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าอยู่ระหว่างรัฐกับพาณิชย์ ซึ่งจุดมุ่งหมายในการดำเนินงานของรัฐกับหน่วยงานเชิงพาณิชย์ มีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง กล่าวคือ รัฐมีหน้าที่ในการส่งเสริมความกินดีมีสุขของประชาชนโดยรวม ในขณะที่หน่วยงานเชิงพาณิชย์มีจุดมุ่งหมายแสวงหากำไรสูงสุด รัฐวิสาหกิจแบ่งได้เป็น หก ประเภท คือ หนึ่ง รัฐวิสาหกิจประเภทผูกขาด ได้แก่ โรงงานยาสูบ โรงงานไผ่ องค์กรสุรา ซึ่งมีวัตถุประสงค์ในการหารายได้เข้ารัฐ สอง รัฐวิสาหกิจประเภทกึ่งผูกขาด ได้แก่ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ องค์การเชื้อเพลิง ให้จัดสรรผลกำไร สาม รัฐวิสาหกิจประเภทสาธารณูปโภค กิจการเหล่านี้ไม่มีความประสงค์ดำเนินการให้ได้กำไร สี่ รัฐวิสาหกิจประเภทอุตสาหกรรม เช่น องค์การฟอกหนัง องค์การแก้ว องค์การทอผ้า ห้า รัฐวิสาหกิจประเภทอื่น ได้แก่ องค์การตลาด องค์การสวนยาง องค์การอุตสาหกรรม ห้องเย็น ซึ่งเป็นกิจการที่ให้บริการแก่สาธารณชน หก ประเภทบริษัทจำกัด ซึ่งเสียภาษีเงินได้จากผลกำไรสุทธิ แล้วให้พิจารณาจ่ายเงินเป็นผลให้รัฐในอัตราที่กำหนดตามสมควร หลักการในการจัดตั้งรัฐวิสาหกิจไทยมีดังนี้ หนึ่ง เพื่อเป็นเครื่องมือในการดำเนินธุรกิจแทนรัฐ สอง เพื่อเป็นตัวอย่างแก่เอกชนในการดำเนินธุรกิจ สาม เพื่อความมั่นคงของประเทศ สี่ เพื่อส่งเสริมสังคมและวัฒนธรรม ห้า เพื่อจัดทำบริการสาธารณะ หก เพื่อประโยชน์ในด้านการคลังและเสริมรายได้ให้แก่รัฐ เจ็ด เพื่อควบคุมสินค้าอันตราย ข้อดีข้อเสียของรัฐวิสาหกิจ ข้อดี หนึ่ง ช่วยให้เศรษฐกิจของประเทศดีขึ้น เพราะเป็นแหล่งรายได้ของรัฐ สอง ช่วยควบคุมสินค้าบางชนิดที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ สาม ช่วยเหลือเอกชนในงานเฉพาะด้าน ข้อเสีย หนึ่ง ภาคเอกชนหมดโอกาสที่จะลงทุนเพียงผู้เดียว สอง เงินหมุนเวียนจะลดลงเพราะถูกนำมาลงทุน
ค่ะเมื่อนักเรียนได้ดูวิดีโอครบหมดแล้วนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามท้ายการเรียนรู้ดังนี้นะลูก โดยให้นักเรียนนะคะ นำกระดาษขึ้นมาหนึ่งแผ่นนะคะ เขียนชื่อเลขที่ชั้นให้เรียบร้อย แล้วก็ตอบคำถาม ข้อหนึ่งถามว่าอาชีพข้าราชการกับพนักงานรัฐวิสาหกิจนะคะ แตกต่างกันอย่างไรค่ะ สอง รัฐวิสาหกิจไทยในปัจจุบันมีอะไรบ้างให้เขียนเป็นข้อๆนะคะ ใส่กระดาษเสร็จแล้วถ่ายรูป แล้วก็ ใส่ในอัลบั้มในไลน์กลุ่มวิชานี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ จบการเรียนรู้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย